วกเองขึ้นมาทำไมไอ้ดินวิสงสัยไอ้ดินจะโดนมอมคุณราตรีจะเอาไอ้ดินทำผัวหรือเจ้าคะไอ้ดินเอ็งลบออกไปไอไอเอ็งสองคนออกไปจากห้องข้าได้แล้วคุณราตรีไม่สนหรดอเจ้าคะคุณราตรีกำลังจะแย่งผัวนักสนแล้วเจ้าคะ<ช>ไอ้เด็าเสือบอกให้ออกไปจากห้องกูได้แล้ว ยี่สุนก็ไม่ได้อยากจะแสะหรอกเจ้าค่ะแต่ถ้ามีใครในเรือนนี้มันรู้เข้าว่าคุณราตรีกําลังจะแย่งผัวของบ่าวท่านเจ้าคุณจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเจ้าค่ะนางสโนโก็คงจะรับไม่ได้ที่คุณหนูผู้สูงศักดิ์กำลังจะลักกินขโมยกินกับผัวของมันนะเจ้าค่ะแล้วคุณราตรีก็จะต้องตกเป็นข่าวเชาว้าโฉทั่วทั้งบางเกาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณราตรีเอาสร้อยทองหรือว่ากําไรทองมาปิดปากอีชั้นพวกอีฉันก็จะปิดปากให้สนิทเจ้าค่ะ อย่าคิดข่มขู่กูจำไว้ได้เจ้าค่ะในเมื่อยี่สุดยื่นข้อเสนอดีๆให้แล้วคุณราตีไม่อยากรับนางน้อยจุกค่ะเอ็งไปเป่าประกาศให้ทั่วเรือนให้ทุกคนในเรือนได้รู้ถึงสันดาณกำพืชของอีนางคนหน,นูนี่ไมค่ะไปจุกค่ะมีวมันนี่ คุณอารีอีฉันกลัวแล้วเจ้าค่ะใครคิดกำเลบกับกูกูจะฆ่าให้ตายแล้วกูจะเอาศพมาไปฝังใต้ต้นไม้ไม่มีใครรู้ว่าพวกมึงหายไปไหนคุณรารีอีจันอิจั์ผิดไปแล้วเจ้าค่ะน,น้อยก็ผิดไปแล้วเจ้าค่ะ